สวัสดีครับ พบกับเราอีกเหมือนเดิมกับทีมงานดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานี รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ใช้ระยะเวลาในการส่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ จากหนองบัวลำภูมาถ้าส่งในช่วงเช้านะครับ ก็จะถึงจังหวัดอุบลราชธานีประมาณเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมาปั๊มหอนไม่มีแรงนะครับ ก็ให้ทีมช่างทำการเปิดเช็ครายละเอียดเพื่อทำใบเสนอราคาให้ลูกค้านะครับ เจ้าตัวปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ปัญหาหลักๆที่เจอนะครับสำหรับประสบการณ์ที่คือทางร้านเราได้ทำการซ่อมนะครับ ก็จะเป็นเสื้อปั๊มนะครับ ตรงเบ้ามอเตอร์นะครับ ถูกกัดกินนะครับ แล้วก็แผ่นกั้นลูกสูบแผ่นกั้นมอเตอร์นะครับ เป็นรอยนะครับ แล้วก็มีระบบรั่วออกจากเจ้าตัวปั๊ม แล้วก็หลักๆอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นปั๊มชาร์จนะครับ อัตราการไหลของเจ้าตัวปั๊มชาร์จเกิดปัญหานะครับ ดูดน้ำมันไม่ขึ้น ดูดขึ้นในอัตราที่ไม่เหมาะสมกับปั๊มที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่เราทำการเปิดเช็ครายละเอียดแล้วก็พบปัญหานะครับสำหรับปั๊มชาร์จ แล้วก็แผ่นกั้นลูกสูบ แผ่นกั้นมอเตอร์ slider box หัว piston นะครับ แผ่นกั้นลูกสูบ แผ่นกั้นมอเตอร์ แล้วก็แผ่น sweep plate นะครับ หรือว่าแผ่นกั้นหัวลูกสูบนะครับ ตัวนี้แผ่นเพจจะเกิดการไหม้นะครับ ซึ่งเกิดจากสาเหตุน้ำมันเข้าไปในระบบไม่เพียงพอนะครับ โรเตอร์ก็จะเป็นรอยนะครับ เกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุนะครับ หลักๆก็จะเป็นน้ำมันนะครับไฮดรอลิกที่มีความสกปรกนะครับ แล้วก็เสื้อหลังปั๊มชาร์จนะครับ ก็จะเป็นรอยนะครับ รายละเอียดพวกนี้เราทำการซ่อมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหลังจากที่เราได้ทำการซ่อม maintenance นะครับ ก็คือเราจะทำการเจียปรับระยะนะครับ แล้วก็ซีลประเก็นโอริงพวกนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ เสื้อเกียร์เราทำการปาดใหม่นะครับ เสื้อเกียร์เสื้อปั๊มนะครับ เราจะทำการปาดเบ้าของมอเตอร์นะครับ ปั๊มชาร์จเราก็จะทำการเจียปรับระยะใหม่ โรเตอร์เจียปรับระยะใหม่ให้ระยะค่า tolerance กลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หัว piston เราทำการเจียใหม่บล็อก slider เราทำการเจียปรับระยะใหม่ แล้วก็ wrapping นะครับ แผ่นกั้นลูกสูบ แผ่นกั้นมอเตอร์นะครับทำการเจียปรับระยะใหม่ รายละเอียดที่จะเปลี่ยนก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด อย่างนะครับ แผ่น แผ่นเพจนะครับซีลโอริงประเกนนะครับ พวกนี้ไล่เปลี่ยนใหม่หมด นอกนั้นคือทำการซ่อมใหม่แทนนั้นได้นะครับสำหรับปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ อาการก็จะประมาณนี้นะครับอพอทำการเจียปรับระยะเสร็จเรียบร้อยก็ทำการประกอบ เอส เอ บี เพื่อส่งกลับให้ลูกค้าใช้งานนะครับปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี หกสิบ ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับในฤดูกาลนี้ฉลองเปิดร้านใหม่นะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาแล้วก็ส่งมาในช่วง ก่อนที่จะถึงถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพ ทำการประกอบ เอส ซี บี พร้อมแพ็คส่งกลับให้ลูกค้านะครับทางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่อยู่เก่านะครับ สามารถส่งมาได้ส่วนที่อยู่ใหม่ จะแจ้งให้ลูกค้า หรือเพื่อนๆทราบอีก ช่วงหนึ่งนะครับ เมื่อพร้อมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ